วิวาห์ฮินดู พิธีแต่งงานอินเดียสุดอลังการดั่งเทศกาลแห่งปี ว่ากันว่าพิธีแต่งงานในอินเดียโดยเฉพาะของชาวฮินดูหรือ วิวาห์ฮินดู คือส่วนผสมระหว่างพิธีกรรมทางศาสนาและความเป็นคฤหัสถ์ เพราะมีครบทั้งทางโลกและทางธรรม เต็มไปด้วยขั้นตอนหรือพิธีกรรมต่างๆ จำนวนมาก ทั้งยังมีส่วนการเฉลิมฉลองรวมแล้วกินเวลาตั้งแต่ 3 วันถึงเป็นสัปดาห์ โดยมากจะจัดในช่วงฤดูหนาวหรือเดือนพฤศจิกายน กุมภาพันธ์ ก่อนงานวิวาห์หรือก่อนวันแต่งจริง หลังการพูดคุยหารือเกี่ยวกับการแต่งงานของเหล่าพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ของฝ่ายเจ้าบ่าวและเจ้าสาวแล้ว จะมีพิธีทางศาสนาโดยพราหมณ์กล่าวบทสวดบูชาเทพเจ้า มีการเล่าขานตำนานเทพเจ้าองค์ต่างๆ ในศาสนาฮินดูแทรกคติสอนใจให้ว่าที่บ่าวสาวได้สดับฟัง ขั้นตอนนี้จะจัดแยกกันระหว่างบ้านของทั้งสองฝ่าย จากนั้นฝ่ายเจ้าสาวจะนำขนมหวานมาให้ฝ่ายเจ้าบ่าวแล้วแลกแหวนหมั้นกัน ผู้ใหญ่ฝ่ายชาย พ่อหรือพี่ชายของฝ่ายเจ้าบ่าวจะแต้มฝุ่นผงสีแอดงกลางหน้าผากเจ้าบ่าวเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าชายผู้นี้กำลังจะเข้าสู่พิธีแต่งงาน
แบ่งให้พี่เป๊กกินหน่อย
ลำดับต่อมาเจ้าบ่าวและเจ้าสาวจะต้องอยู่บ้านตนเอง เพื่อให้ญาตินำสมุนไพรและเครื่องประทินผิวทั้งหลาย เช่นผงไม้จันทน์หอมสมุนไพรนานาชนิดมาขัดถูและบำรุงผิวเพื่อให้ผิวพรรณในวันแต่งงานมีความกระจ่างใส รวมถึงพิธีที่เรียกว่า ฮัลดี แปลว่าขมิ้น คือการทาขมิ้นตามตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้ายก่อนพิธีแต่งงานจะเริ่มนั่นเอง ในคืนเดียวกับที่มีการประทินผิวนี้ บ้านของทั้งสองฝ่ายจะมีการจัดงานสังคีตหรือมหรสพที่มีการร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนาน คล้ายงานปาร์ตี้สละโสด โดยทั่วไปจะจัดขึ้นภายในบ้าน แขกร่วมงานจะเป็นญาติหรือเพื่อนสนิทเท่านั้น ทั้งนี้เจ้าสาวจะมีขั้นตอนเพิ่มเติมเข้ามาคือ พิธีเมเฮนดี คือการเพ้นท์ร่างกายเป็นลวดลายสวยงามบนมือและเท้า เพื่อความเป็นสิริมงคล สำหรับวันงานวิวาห์มีลำดับขั้นตอนต่างๆ ไว้ดังนี้ 1. การสวดมนต์บูชาเทพฮินดูโดยเหล่าพราหมณ์ เริ่มจากบูชาพระคเณศเพื่อให้พิธีลุล่วงด้วยดี เจ้าสาวจะนั่งรออยู่ในพิธีในชุดส่าหรีสีแดง ส่วนเจ้าบ่าวจะขี่ม้าเข้ามาในพิธี บรรดาญาติพี่น้องจะเต้นรำไปกับเสียงเพลงตามหลังม้าเจ้าบ่าวเป็นขบวนอย่างเอิกเกริก 2. เมื่อเจ้าบ่าวมาถึงหน้างานผ่านประตูเงินประตูทองของบรรดาญาติเจ้าสาว จะเข้ามาแลกมาลัยคล้องคอระหว่างกัน พิธีนี้เรียกว่า จายามาลา เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักและความผูกพันของทั้งคู่ ถัดมาญาติผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายจะเข้ามาทักทายกัน โดยผู้อาวุโสสูงสุดของทั้งคู่จะแลกพวงมาลัยกับของขวัญ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าสองครอบครัวเป็นทองแผ่นเดียวกันแล้ว 3. พิธีมอบสินสอดหรือ เกาดาน ในคติวิวาห์แบบฮินดูฝ่ายเจ้าสาวจะเป็นผู้มอบสินสอดให้กับทางบ้านเจ้าบ่าว จากนั้นแม่เจ้าบ่าวจะมอบสร้อยส่วนตัวที่เป็นสมบัติของตระกูลแก่เจ้าสาว เป็นนิมิตหมายว่าได้รับผู้หญิงคนนี้มาเป็นสะใภ้อย่างเป็นทางการ เรียกขั้นตอนนี้ว่า มังคลาสูตรา 4. พราหมณ์ในพิธีจะก่อกองไฟจากนั้นสวดบูชาไฟแล้วให้พรพร้อมเทศนาเกี่ยวกับชีวิตคู่หรือการครองเรือนร่วมกันของคู่บ่าวสาว เสร็จแล้วเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวจะจูงมือกันเดินรอบกองไฟประมาณ 7 รอบพร้อมกล่าวคำสัญญาว่าจะครองคู่กันไปด้วย 5. พ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายให้พรลูกๆของตนพราหมณ์ทำการสวดอีกครั้งพ่อเจ้าสาวจะจับมือเจ้าสาวยื่นให้เจ้าบ่าว เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าได้มอบบุตรสาวของตนให้กับเขาอย่างเป็นทางการแล้ว จงดูแลกันให้ดีที่สุดจากนั้นเจ้าบ่าวและเจ้าสาวออกจากปะรำพิธี ก่อนหันมาโปรยข้าวสารและดอกไม้เข้าไปในบ้านในเพื่อความสิริมงคลเป็นอันจบพิธี นี่คือแก่นหลักของพิธีแต่งงานของชาวฮินดูในอินเดีย แต่รายละเอียดยิบย่อยต่างๆอาจแตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่น เพราะอินเดียคือประเทศที่มีภาษามากกว่า 500 ภาษาและวัฒนธรรมท้องถิ่นอีกมากมาย ส่วนความยิ่งใหญ่อลังการของพิธีวิวาห์นั้นจะแตกต่างกันไปตามความร่ำรวย หรือวรรณะของแต่ละครอบครัว สมัยหลังๆมานี้สถานที่จัดพิธีวิวาห์ของคนหนุ่มสาวอินเดียแปรเปลี่ยนจากบ้านมาเป็นโรงแรม ทำให้ธุรกิจโรงแรมในอินเดียพลอยได้รับอานิสงส์จากการจัดใหญ่นี้ด้วยโดยเฉพาะคู่บ่าวสาวที่มีฐานะซึ่งมักจัดงานแต่งกัน 3-5 วันทั้งต้องใช้พื้นที่ค่อนข้างมากตามจำนวนแขกผู้ร่วมงาน ค่าใช้จ่ายต่างๆจึงสูงขึ้นตามไปด้วย อย่างไรก็ตามในฐานะดินแดนที่มีความหลากหลายทางศาสนาและชาติพันธุ์ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก อินเดียยังคงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม มีทั้งความสง่างามอลังการและความประณีตในวิวาห์ฮินดูของพวกเขาทั้งหมดเกิดจากแนวคิดว่าเมื่อคู่รักจะเข้าสู่พิธีสมรสทั้งครอบครัวและชุมชนจะมีส่วนร่วมด้วยเสมอ งานแต่งงานในอินเดียจึงเป็นดั่งเทศกาลแห่งปีของสองครอบครัว มากกว่าเป็นเพียงเรื่องของคู่บ่าวสาว ไม่ต่างจากพิธีแต่งงานในบ้านเรา